ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็ เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามีการอัดวิดีโอใน Free Fire แบบนี้ด้วย คือมีการอัดไฮไลท์ให้เราด้วยค่ะทุกคน เวลาที่เรายิงได้อะไรแบบนี้นะ ก็เข้าไปในที่ประวัติของเรานะคะ แล้วมันจะมีคำว่าการบันทึกนะคะ แล้วเราก็ไปเปิดการบันทึกได้เลย ในการเล่นแต่ละครั้งเขาก็จะอัดให้เราเองโดยอัตโนมัตินะคะ เราก็สามารถไปเลือกดูคลิปย้อนหลังที่เราเล่นแต่ละคลิปได้เลยนะคะ ทุกคน ก็ไปดูกันเลยว่าจะเป็นไงกันบ้าง อันนี้คือเข้ามาหน้าที่เราอัดไว้แล้วนะคะ นี่นะ แล้วพอกดหน้าจอมันจะมีคำว่าไฮไลท์นะคะ ถ้าไม่กดไฮไลท์มันก็จะเป็นการเล่นเกมปกติของเรานะคะ คือแบบเต็มเต็มเกมอะเต็มรูปแบบ แต่ถ้าเรากดคำว่าไฮไลท์มันก็จะแบบว่าเหมือนกับตัดไฮไลท์ที่เรายิงได้อะค่ะ ฉากที่เรายิงยิงได้นะ ส่วนที่เรายิงไม่ได้เขาก็จะไม่ตัดให้เรานะคะ เขาจะแบบว่าไฮไลท์เฉพาะฉากที่เรายิงได้ให้นะคะ โดยอัตโนมัติเลยทุกคน แบบนี้เลยค่ะ ใครอยากลองใช้ก็ไปลองดูกันได้นะคะ เราก็สามารถมาดูคลิปย้อนหลังของเราได้นะ ในการเล่นของแต่ละครั้งของเรานะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง มีความแตกต่างกันไหม ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็สามารถไปดูกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ